ใช้นานจนลืมชาร์จ OneOdio Focus A5 หูฟังจากฮ่องกงที่มียอดขายรวมกว่า 100 ล้านชิ้นจาก 116 ประเทศทั่วโลก ดีไซน์สไตล์มินิมอลเหมาะกับวัยรุ่นชิคชิคเข้าได้กับทุกการแต่งตัว EarPad ทำจากโปรตีน Memory Foam สวมใส่สบาย หูฟังปรับได้ 10 ระดับขยับได้ 8 องศา เข้ากับสรีระของศีรษะคนเอเชียเป็นอย่างมาก Driver Dynamic ขนาด 40 มิลลิเมตร มี Hi-Res Audio ที่รองรับโดย Sony และ JAS หรือ Japan Audio Society Tidal JOOX Spotify ฟังกันแบบฟิน ๆ เสียงโคตรดี มี LDAC ที่สามารถฟังเพลงได้ดีกว่าหูฟังบลูทูธแบบทั่วไปถึง 3 เท่า หากต้องการความ Private ก็มีเทคโนโลยีอย่าง ANC ที่ตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ถึง 45 dB หรือจะเปิดรับเสียงจากภายนอกก็มี Transparency Mode ให้ใช้งานครับ เปลี่ยนโหมดได้ในคลิกเดียว แบตเตอรี่อึดถึง 75 ชั่วโมง ฟังเพลง 3 วันแบบไม่ต้องชาร์จกันเลยทีเดียว ใช้นานจนลืมชาร์จ ชาร์จแค่ 10 นาที แต่ใช้ได้ถึง 10 ชั่วโมง สำหรับสาย gaming ตัวนี้delay อยู่ที่ 0.065 วินาที PUBG Free Fire เล่นได้แบบเรียลไทม์ ใครที่กำลังมองหาหูฟัง full size แบตอึดใส่สบาย สเปคเทพ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมต้องนี่เลย OneOdio Focus A5 สามารถเข้ามาลองกันได้ที่ Musicarm ทั้ง 12 สาขาใกล้บ้านคุณ แล้วพบกันนะครับ
Music Arms.